รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมได้โพสต์ไว้ทาง Facebook Fanpage ส่วนตัวของผมเมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณ 20:41 น.ว่าดาวศุกร์จะย้ายพรุ่งนี้29 กันยายนคือผมโพสต์ไว้เมื่อวานคำว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะครับ ลัคนาราศีสิงห์ธนูเมษเสน่ห์แรงจัดนะครับส่วนมีนและมังกรรักที่อื่นๆหรือรักคนผิดสุดท้ายจะตาสว่าง ผมให้เหตุผลแบบนี้ครับว่าดาวศุกร์ที่ย้ายตรงนี้นั้นทำมุมตีโกนกับชาวลัคนาราศีเมษและธนู ดาวศุกร์นอกจากเป็นเรื่องของโภคทรัพย์แล้วยังเป็นเรื่องของเสน่ห์เรื่องการอารมณ์เรื่องเซ็กส์ด้วย อย่าได้แปลกใจถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมษธนูและก็สิงห์ตรงนี้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์นะครับที่ย้ายวันนี้นะครับ29 กันยาเนี่ย จะทำให้คุณไปไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นที่โดดเด่นมีคนให้ความสนใจ มีคนเข้ามารักใคร่ชอบพอ ยังรวมความไปถึง ชาวลัคนาราศี สิงห์ธนูเมษเนี่ยนะครับช่วงจังหวะตรงนี้คุณจะเป็นที่ popular เป็นพิเศษเอาเป็นว่าไปไหนได้รับความสนใจอย่างสูง ก็อย่าได้แปลกใจถ้าคุณจะมีคนมานิยมชมชอบมีคนอยากจะมาผูกสัมพันธไมตรีด้วยในช่วงจังหวะตรงนี้ ส่วนที่ผมอธิบายเพิ่มเติมไปว่าส่วนลัคนามีนกับมังกรนั้นรักที่อื่นๆหรือรักคนผิดสุดท้ายจะตาสว่างโอ้ยแล้วก็แฟนเพจเขาก็เม้นต์กันมานะครับเนี่ยขออ่านชื่อหน่อยเถอะ คุณแม็กซ์โกเกิดลัคนาตุลแต่ทั่วไปราศีธนูดูอันไหนต่อไปเป็นรอบที่ล้านเจ็ดแล้วไปตามดูไปว่าต้องดูอันไหน แล้วพูดกันให้มันมีขามีขาหน่อยสิแหม ลัคนาตุลแต่ธนูดูอันไหน ลัคนาตุลแต่ราศีธนูดูอันไหนคะท่านอาจารย์แบบนี้สิ ปะโถ อ้าวคุณเศรษฐีพันล้านบุษรินเขาบอกสาธุค่ะ นะฮะคุณเพื่อนกันฉันเธอบอกธนูเสน่ห์แรงแล้วก็หัวเราะ <laughs> แบบไม่มีเหตุผล <laughs> นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าอีกคนหนึ่งใครเนี่ยคุณจันเพนเขาบอกอะไร นะฮะอุทานมานะครับ ก็อย่างนี้ สามลัคนาเมื่อกี้เสน่ห์แรงจัดอยู่แล้วผมบอกไปแล้วส่วนไอ้มีนกับมังกรเนี่ย ผมว่าที่ผ่านมาดาวมันทำให้คุณวุ่นวายใจนะ ผมว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเจอคุณน่ะไม่ใช่ตัวจริงหรอก นะฮะมีนกับธนูลองเปิดใจดูคนใหม่ๆเถอะแต่ผมว่าเดี๋ยวด้วยกฎเกณฑ์ของดวงดาวมันต้องทำให้คุณตาสว่างว่ะ คำว่าตาสว่างคือเอ้ยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราคิดแบบนั้นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะเรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ เราสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองว่าความรักตรงนี้มันยังไม่ใช่ นะฉะนั้นไอ้มีนกับมังกรใครที่เพิ่งคุยกันนะครับกับเพศตรงข้ามแล้วมันรู้สึกว่ามันยังไม่คลิกหรือมันมีอะไรที่มันคาใจอยู่มันมีความรู้สึกว่ามันติดเป็นปมตรงนี้อยู่มันไม่ใช่อ่ะ นะครับเดี๋ยวจะตาสว่างที่ผมบอกว่าจะตาสว่างแน่ๆนะอ้าวแล้วก็คุณอะไรเนี่ยคุณเขาบอกว่าคุณอะไรเขาเม้นมา ฮะคุณ กนกวานโมรีเขาบอกลัคนาธนูเสน่ห์แรงกำลังจะดีใจเจอลัคนาสิงห์ของแฟนแล้วหุบยิ้มดีฟาแรงทั้งคู่เลยนะดูเหมือนของแฟนจะแรงกว่าด้วย อันนี้บ่นเลยไงวะเนี่ย <laughs> นะฮะคุณณัฐนันท์เนียงแจมเขาบอกสิงห์ขอให้มีเสน่ห์มังกรสมน้ำหน้ามันเลือกคนผิดอันนี้เหมือนกับเป็นอัดอั้นตันใจสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย <laughs> สมน้ำหน้าเตือนแล้วไม่ฟังหมดตัวแล้วพุ่งรู้สึกเอ๊ะว่าใครวะก็ตั้งแต่สิว่าใครวะเนี่ย <laughs> ขอให้โชคดีนะครับอย่าลืม สิงห์ธนูเมษเสน่ห์แรงจัดช่วงนี้เสน่ห์แรงจริงๆ นะครับเสน่ห์แรงก็คงไม่ต้องบอกหรอกก็คือจะมีคนมาให้ความสนใจอ่ะไปไหนก็เป็นที่ต้องตาต้องใจส่วนไอ้มังกรกับมีนเนี่ยนะรักที่ไม่ค่อยลงตัวเนี่ยเดี๋ยวจะตาสว่างแน่ๆชัวร์ขอให้โชคดีสวัสดีครับ
หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล